สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Entertainment Now มาแล้วครับ
Don't miss this week สัปดาห์นี้อยู่กับทิชาค่ะ
และผมก็สิบการครับมาอัปเดตความบันเทิงเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ที่ไม่ควรพลาดครับ
จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยจ้า
สัปดาห์นี้ครับเดี๋ยวโอปป้าจะพาเราไปซิ่ง
ไปซิ่งโอ้โหเข้าทางเลยม่วนจอยเลยจองหน้าเวทีไว้เลย
เดี๋ยวก่อน ทิชาเบาๆเบาๆค่ะลูกไม่ใช่ซิ่งแบบนั้นอันนั้นมันหมอลำซิ่งโอ้โห
เอา โถไอเรามันก็สายปาร์ตี้ซะด้วยเนี่ย
แหมทีนี้ก็วาวุ่นเลยนะ
รู้ทันอีก
สำหรับหนังช่อง MONO29 สัปดาห์นี้ครับโอ้โหม่วนจอยไม่แพ้กันเพราะเราจะไปซิ่งกันแบบมิดไมล์กันเลยครับกับปรากฏการณ์ซิ่ง3วัน3 Fast เริ่มต้นกันที่วันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายนนี้ครับกับ Fast and Furious 7 วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนกับ Fast and Furious 8 และครั้งแรกบนฟรีทีวีไทยครับวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนนี้กับ Fast and Furious 9 ที่เราจะได้พบกับ 3 พี่น้องโทเรโตที่กลับกันมาครบครับทั้งดอม เจคอบ และเมียกับศึกระหว่างสายเลือดและที่พีคสุดครับกับการปรากฏตัวอีกครั้งของฮานที่กลับมาในภาคนี้หลังจากเชื่อกันว่าเสียชีวิตไปแล้วซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นนะครับมาติดตามกันพฤหัสศุกร์เสาร์นี้ครับ 9-11 พฤศจิกายน 6 โมงเย็นทาง MONO29 เท่านั้นครับ
มาที่ฝั่งสตรีมมิ่งกันบ้างดีกว่านะคะ กับหนัง thriller ปั่นประสาทเลย เรื่องราวระหว่างนักเขียนกับ stalker ค่ะ
โอ้โหจริงๆแล้วระหว่างแบบชื่นชอบคลั่งไคล้กับ stalker เนี่ยโหมันมีเส้นบางๆกั้นแค่นั้นเองนะมันแบบใกล้กันมากนะ
จริง หนูว่าอันนี้เข้าขั้นแบบป่วยทางจิตอะพี่ เดี๋ยวต้องตามไปดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยจะตามฆ่าหรือว่าจะตามคลั่งรักอะไรยังไง ไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่ากับ The Infernal Machine ค่ะ เรื่องราวนักเขียนท่านหนึ่งค่ะ ที่ถูกแฟนตัวยงเนี่ยตามติดชีวิต จนทำให้เขาคิดวิตกจริตเลยนะคะผวาตื่นกลางดึกทุกคืน หวาดระแวงว่าจะมีใครมาทำร้ายอยู่ตลอดเวลา นั่นจึงทำให้เขาเนี่ยต้องสืบหาความจริงให้ได้ ว่าใครอยู่เบื้องหลังการปั่นประสาทในครั้งนี้
โอ้โหถ้าในชีวิตจริงเนี่ยเจอแบบนี้พี่ว่าหลอนเหมือนกันเนาะ G20 เคยเจอไหมฮะ
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าเจอ anti-fan อาจจะดีกว่าไหม
หนูอันนี้หนักกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอาเป็นว่าใครที่ชอบหนังแนวแบบว่าลึกลับจิตๆหน่อยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนนี้ทาง HBO Go ค่ะ
และสำหรับลูกค้าของ 3BB Giga TV นะครับก็สามารถดูได้ทาง HBO Go และก็ Monomax เพราะว่ารวมอยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วครับ พิเศษตอนนี้ครับ ซื้อแพ็กเกจใช้งาน Monomax 12 เดือนแถมฟรี Max Play TV Stick 1 เซต เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้เป็น Android TV สั่งซื้อโทร 1495 ครับ
แล้วสัปดาห์นี้มีหนังอะไรมาแนะนำกันคะพี่กัน
โอ้โหโปรแกรมยักษ์ครับสัปดาห์นี้ในโรงภาพยนตร์ก็ต้องยกให้หนังซุปเปอร์ฮีโร่จากมาเวลเรื่องนี้กับ The Marvel นั่นเองซึ่งในภาคนี้ครับความพิเศษทิชาตัวกัปตันมาเวลเนี่ยเขาไม่ได้มาคนเดียวแล้วนะภาคนี้เนี่ยมีทั้งกัปตันแรมโบแล้วก็มีมิสมาเวลมาด้วยโอ้โหเรียกกันว่ามาแบบครบทีมรวมพลังหญิงกันเลยทีเดียว
โอ้โห ดูเป็นหนังแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงสุดๆเลยค่ะพี่กัน
แคโรลเดนเวอร์ครับหรือที่เรารู้จักกันในฐานะกัปตันมาเวลได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่จนทำให้สองสาวอย่างกัมมาลาข่านและโมนิก้าต้องเข้ามาพัวพันกับสุดยอดพลังของกัปตันมาเวลและในเรื่องนี้ครับทาสแมวต้องห้ามพลาดนะครับเพราะว่ามีแก๊งเฟลอร์เคนหรือว่ากองทัพแมวเหมียวมาช่วยกอบกู้จักรวาลด้วยนะครับส่วนเรื่องราวของ3ฮีโร่สาวจะปังขนาดไหนติดตามกันได้ในโรงภาพยนตร์เข้าฉายแล้ววันนี้วันแรกครับ
นอกจากเรื่องนี้ก็ยังมี ย้อนสู่ศึกการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่จะกำหนดชะตาของผู้คนทั้งพาเนมใน The Hunger Games Mockingjay Part 2
Ladies and gentlemen, welcome to the 76th Hunger Games.
หากสูญเสียความทรงจำเราจะยังตกหลุมรักคนคนเดิมได้ไหม Love Reset 30 วันโคตรเกลียดเธอเลย
30일. 야, 30일 못 기다려? 알람 맞춰놔야지.
นาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านกับ 8 เรื่องราวความเชื่อ
ท่านรู้หรือ
6 เรื่องโซสยองจากเรื่องราวระทึกขวัญในเว็บตูนสู่ภาพยนตร์ 6 เรื่องสั้น
지금부터 해볼게요.
ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก M Pass ด้วยนะคะ บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้มจาก Major Cineplex ค่ะ
จ่ายเริ่มต้นเพียงเดือนละ 200 บาทเท่านั้นนะครับ จะดูกี่เรื่องก็ได้ทุกรอบทุกสาขา สมัครได้แล้ววันนี้ครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex หรือที่เว็บไซต์ www.majorcineplex.com ครับ
สามารถดูรายการย้อนหลังนะคะ และอัปเดตข่าวสารความบันเทิงได้ทุกช่องทางของ MONO29 ค่ะ
และกลับมาพบกับพวกเราสองคนกันได้ใหม่
ใน Don't Miss This Week สัปดาห์หน้า
และเจอกันครับ
ไปแล้วจ้า
กัปตันมาเวลปุ้ม